สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผลกระทบต่อระดับน้ำทะเลและพื้นที่ชายฝั่งค่ะ ผลกระทบต่อระดับน้ำทะเลและพื้นที่ชายฝั่ง มักเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การละลายของน้ำแข็ง และการขยายตัวของน้ำทะเลเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งและระบบนิเวศต่างๆได้อย่างรุนแรงค่ะ ต่อมาการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล การละลายของน้ำแข็งขั้วโลกเมื่ออุณหภูมิของโลกสูงขึ้น น้ำแข็งในขั้วโลกทั้งเหนือและใต้ละลาย ทำให้ปริมาณน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น การขยายตัวของน้ำทะเล เมื่ออุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มขึ้น น้ำจะขยายตัวทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอีก ผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่ง เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น พื้นที่ชายฝั่งที่เคยต่ำกว่าจะถูกท่วม ต่อมาการกัดเซาะชายฝั่ง การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจะทำให้คลื่นทะเลกัดเซาะชายฝั่งได้มากขึ้น ส่งผลให้ดินชายฝั่งถูกพัดพาไป และทำให้พื้นที่ชายฝั่งหดตัว ความแรงของคลื่นและกระแสน้ำที่แรงขึ้น สามารถทำลายโครงสร้างทางธรรมชาติ เช่น แนวปะการัง หาดทราย และแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ต่อมาผลกระทบต่อระบบนิเวศชายฝั่ง แนวปะการังและป่าชายเลน ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลและการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งทำให้ที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลและสัตว์น้ำลดลง แหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์ทะเล พื้นที่ชายฝั่งเป็นแหล่งสำคัญสำหรับการวางไข่และการเจริญเติบโตของสัตว์ทะเล เช่น เต่า ปลา ถ้าพื้นที่เหล่านี้ถูกท่วมและสูญเสียไป จะส่งผลกระทบต่อประชากรสัตว์น้ำในอนาคตค่ะ ต่อมาการสูญเสียที่ดินและการย้ายถิ่นฐาน การสูญเสียที่ดินพื้นที่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัย การเกษตร และอุตสาหกรรม ที่ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งที่ถูกน้ำทะเลท่วมไป ทำให้เกิดการสูญเสีย อาจจะถูกน้ำทะเลท่วมไป การย้ายถิ่นฐาน การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและภัยพิบัติต่างๆ อาจจะทำให้ประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งต้องย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า ต่อมาผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวพื้นที่ชายฝั่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่น้ำทะเลท่วม ทำลายชายหาดหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ การประมง การเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศ ชายฝั่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการประมงได้ โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่มีการจับปลาหรือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำ ผลกระทบต่อคุณภาพน้ำ การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลอาจทำให้การปนเปื้อนจากน้ำทะเลเข้าสู่แหล่งน้ำจืดได้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณภาพของน้ำดื่มหรือใช้ในการเกษตรลดลง ผลสรุป การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลและการกัดเซาะชายฝั่ง เป็นหนึ่งในผลกระทบหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งไม่เพียงพอแต่ส่งผลพื้นที่ชายฝั่งโดยตรง แต่ยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เศรษฐกิจ และวิถีชีวิตของประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมมาจะได้รับความรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ